เอา
โอ้ แอร์เย็น ช่างช่าง เออหักแอร์ไปทำไมอย่างนี้ ปรับเครื่องเสียงก่อน ตอนนี้ร้อนมาก เขาบอกว่าฝน เหรอ
อ่ะ
ไอ้ข้อ ไปไหน
คุยคุยคุยกันรู้เรื่องไหมเมื่อเช้าเนี่ย ฮะ
คุยกับใคร
คุยกันฝรั่ง
ฮะ
คุยกันฝรั่งรู้เรื่องไหมเมื่อเช้าเนี่ย
ฝรั่ง
ฮะ
อ๋อช่วยดูที่ใหญ่ เอ้า ทุ่มหน้าบ้าน
เขาเพิ่มเขาเพิ่มอีกสองรถมั้ง หน้าดิน
เขาบอกว่า รถขับช้าอยู่แล้ว ยกบังฝุ่นขึ้นเลยไป
ยกขึ้นก็เหมือนเดิมเลยพี่
ใครวะไม่เหยียบใส่ซะแล้ว
เออทำไมมันดังแบบนั้นฮะ เออพี่เอาต้นได้นี่ นั่นเห็นไหมพี่น้อง นั่นน่ะนั่นน่ะ ในเขาว่าเขาจะรดน้ำให้
ของ
ได้ดินไปแล้ว เงาะเงาะเลย
เออ
เธอโอ้ยเต นู่นได้ดินไปแล้วนู่นสระดินข้างในบ้านนู่นเงาะเงาะ
อืม
ทำที่จอดรถเฉยเลย
น้ำก็บ่หด
น้ำกระบอกฮดให้
เออเขายังไม่ว่าง ไปแล้วนะจ้าบูลา
เอีย มันเป็นเขาจอดกินข้าวบ่ลูกพี่ นิ่มๆหน่อย งองอ <laughs> ไม่เหลือจริงเหรอเมื่อคืนอ่ะ
อะไร
หมดเลยวะ
เหลือ
วะ
ไว้ตอนเย็นมากว่ะโอ้
ไม่รู้แล้วเนาะ ให้วีดิ้งเออให้วีดิ้ง
หนอ โอ้ขับง่ายนะน้องมะนาวแต่เสียอย่างเดียวอ่ะ กระจกมันมองตรงนี้ยากเนี่ย
มันมองไม่ชินเนาะ
อืมมันต้องนั่งเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ฝั่งซ้ายอ่ะ คือเราไม่ต้องก้มมอง ก้มมองแค่ฝั่งขวา
เอ้าใครนั่นไอ้ธงบ่ แสดงว่าเขาจะมากินข้าวแล้วนี่ตันอยู่นี่ ใช่ไหมหรือตอม จอดรอคิวครับ
ได้ตาล
ไม่รู้ตามไปซื้อกับข้าวกับเท่าแก่หรือเปล่า แล้วยังไง แปรหายแล้วน่ะ ไม่รู้หลุดหลุดหายตรงไหนไม่รู้เนี่ย
เอาหายมาไหนบอย
หายแล้ว เหยียบเลย หายแล้ว ปากแรหายแล้วเนี่ย หลุดหลุดหล่นหายตรงไหน ตรงที่เทแน่นอนเลย
งอกงอก
มาแล้วครับ ต้อมหมอความ
ความเจ็บหนาบ
เจ็ดร้อยตะพดก่อนอาทงเลย เข้าไปข้างในเลย ตามตูนไปรถ เดี๋ยวให้มันให้มันถอยก่อน ใจเย็น เอ้าเขาได้เที่ยวหนึ่งแล้วบ่
ใคร
ไม้อะ
ฮะ
ไม้น่ะ
ไม่ไหน
ไม้เขาตัดอะ
เออ
ไอ้ยา
ไปขายแล้ว
งองอแล้ว
โอ้ โดนในนี้ซะ
วันนี้พี่ต้องทำนี้ให้ตาหนูดิ
ทำไร
ใส่เรียวซิ่ง
ใครบอก
หนูใครบอกจานโอบอก
บอกว่าอะไร
บอกว่าพี่จะทำให้แกเนาะ เอาหัวเข่า
การจะบีบสามช่าก็ง่ายๆ เนี่ย
หัวเข่าหัวเข่า <laughs> หัวหัวเอาหัวเอาหัว
มันปวดหัวมันเลยทำจังหวะไม่ได้
สับสวิตช์อันนี้ก่อน เดิมๆอ่ะเราเดิมๆกันเดิมๆกันที่ดำอ่ะ
ง่ายๆครับ แต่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  แต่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 
สับสวิตช์สับสวิตช์สับสวิตช์ <laughs> No no ใส่เกียร์หนึ่งเฉย no no oh no oh no ธงยังไม่ขึ้นมาเลย มันหล่นอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย อ้าว งะงะ ให้วีดิ้งเออให้วีดิ้งเออ เออดังค่อยแต่ว่า มันหล่นไฮนู่นแน่นอนเลย
ไอ้ทิ้งเลย
ที่เทเลย ถ้ารถมีเหยียบ หรือไม่งั้นก็หล่นตามทาง มาแล้วครับจานอู
ได้ไหมว่ารอยรถทั้งหมด
ไหน
น่า
ได้ไม่หมดหรอกร้อยรถอะ หน้าดินข้างบนอะ โอเคเอา บายบาย
ขอบท่านเลิกเตือนท่าน
อ่ะ
ยังไม่โบก
บอกแล้ว โน อ่าแต่จะรัดแกล้งอ่ะ อย่ารัดดึงไว้ โนโนอ๋อโนอ๋อโน อ๋อโน โน
โอ้เมื่ออด ไอ้ปลึด
เอาออกมา ไปอ่ะ
โอ
ไปเส้น้ ไปก่อน พอพอ
มาปลึด ตัน
ยังไม่ดันเลย
มึงนี่
เจอจัดอัดแกล้งไปแล้วครับพี่เอ
ทำอะไรอ่ะออส
บานเต้ เดี๋ยว
โอ้
<laughs> โดนอาจารย์ออดแกล้งครับ นี่แหละแกล้งแกล้งเขาไว้เยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แกล้งเขาไว้เยอะเป็นแบบนี้แหละ โอ้โน
เอาไปลงไหนเอาไปลงที่ร้านที่เดิมใช่ไหม สองเที่ยว บอยออสด้วยเด้อ
ร้านมันบ่
ฮะ
ร้านมันบ่
ไม่ไม่ไม่ไปลงไอ้ ไอ้นั่นนะ ตรงเมื่อวานอ่ะ
เครนนะ
อืม
ขอเพิ่มอีกสองเที่ยว
ไม่ใช่ไอ้ นั่นนะ อืม
ร้านค้านั่นนะ
เลยเลยเลยบ้านพี่ไปนิดนึงอ่ะ
อ๋อ ที่ตาน้องเกรนมั้ง
ตาไหนเกรด
เช้าเออพี่บอกพี่
พี่นี่เลย
พี่ละเกรน
ไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับวันนี้โดนอาจารย์อ๊อดแกล้งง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 บีบบับบีบบับ
เงาะเงาะ
ครับงอกงอก